สวัสดีครับ เพื่อน creator มือใหม่ มือเก่ากูรูผู้รู้ที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเช้านี้วันพุธครับ สีเขียวเหนียวซับ ก็อยู่ในบ้านสวนของเราครับ บ้านสวนเคียมห้วยครับพบกันเช้านี้มีเทคนิคมีวิธีการที่จะนำเสนอกับเพื่อนเราในการสร้าง Facebook Reel สร้างรายได้ หรือการทำคลิปสร้างรายได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน ต้องขออภัยกูรูผู้รู้ที่รักเคารพนะครับ ก็ได้ไปดูข้อมูลไปดูเคล็ดลับ ไปดูเทคนิคต่างๆ เพื่อที่จะมาพบปะให้ความรู้กับเพื่อนเราในวันนี้ครับ คือแนวทางการทำคลิปเรียวนั้นนะครับกับผมนะครับได้ผ่านการตั้งค่าในคลิปเรียวนะครับ ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่จะต้องทำที่สุดก็คือการหาคอนเทนต์นะครับ เพื่อที่จะดึงดูดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนของเราได้มารับชมช่องของเราให้มากขึ้นทำอย่างไรเราถึงจะได้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น ช่องของเราโตขึ้น เราก็อาศัยคอนเทนต์ที่ดีๆครับนะคอนเทนต์ที่ดีๆ ดึงดูดใจคนให้สาระ แล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้ชมได้นะครับ ตรงนี้คือเรื่องคอนเทนต์นะครับ วันนี้นั้นก็จะพิจารณาแล้วว่ามันแล้วแต่จินตนาการของบุคคลของเรา ว่ามีจินตนาการที่จะทำอย่างไรให้ช่องของเราเจริญเติบโต เราก็ศึกษาโดยเฉพาะจาก AI นี่แหละครับ AI เราจะดูที่คลิปเรียวของเราลงไปแล้วก็จะมีสายรุ้งเกิดขึ้นนะครับ สายรุ้งเกิดขึ้นตรงนั้นเป็นข้อหนึ่ง ข้อที่สองก็ดูว่าคลิปใดที่เพื่อนสนใจมีคนเข้าชมเยอะ เราก็ดำเนินการให้เหมาะสมตามบริบทนั้นๆนะครับทำตามที่เพื่อนเราได้รับชมมานะครับ ในส่วนต่อมาจริงๆแล้ว ก็คือการทำตามนโยบายของ partner นะครับทำตามนโยบายของ partner นะตรงนี้นี่แน่นอนนะครับ ซึ่งก็มีมากมายหลายประการด้วยกัน สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือไม่ทำผิดกฎชุมชนครับ สนามเรียวนั้นมีกฎชุมชนไว้นะครับ มีมากมาย เราก็อย่าไปทำผิดกฎของชุมชนนะครับ ในส่วนที่3 พาร์ทเนอร์ทำตามนโยบาย partner ไม่ผิดกฎชุมชน ในส่วนที่ 3 การใช้แฮชแท็กครับ การใช้แฮชแท็กตรงนี้นี่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ก่อนที่เราจะโพสต์เราก็ดูให้รอบคอบนะ เราสามารถที่จะแชร์ไป IG ก็ได้ครับ Instagram นะครับ เพราะว่าเราผูกข้อมูลเอาไว้ ในส่วนที่ 2 ต่อมาก็คือ แชร์ไปยังกลุ่มของเราหลังจากที่เราโพสต์ลงไปแล้ว ที่จะขาดไม่ได้คือการใส่แฮชแท็กนะครับ ในแฮชแท็กนั้นเขาจะระบุไว้ว่าตามสถานการณ์นั้นๆ ช่วงนี้มีแฮชแท็กที่โลกนิยม โลกนะครับ นิยมใช้แฮชแท็กเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือแฮชแท็กที่เกี่ยวกับเราเองนะครับ ก็ Facebook Reel สร้างรายได้ ใส่เข้าไปแฮชแท็ก creator ติดกระแสแฮชแท็ก Facebook Reel สร้างรายได้ Reel Facebook สร้างรายได้โบนัสประสิทธิภาพ เราก็ใส่แฮชแท็กเข้าไป ตามพอเหมาะสมสมควรที่เราจะใส่ลงไปครับเพราะมันไม่มีปัญหาหรอกครับ เราใส่เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปแล้ว AI เขาก็จะส่งแฮชแท็กตรงนี้ไปยังหมวดหมู่ของเรา AI เขาจะประมวลภาพทั้งหมดประชากรทั่วโลกที่มาอยู่ในสนามเรียว Facebook สร้างรายได้นี้เขาจะประมวลไว้หมดว่าเราจะไปกลุ่มไหน ยกตัวอย่างเช่นบ้านสวนเคียมห้วยก็เกี่ยวกับงานอดิเรกเกี่ยวกับบ้านสวน พืชผลการเกษตรครับ เศรษฐกิจพอเพียงไร่นาสวนผสมเขาก็จะโยงไปตรงนี้นะครับ เราก็ใส่แฮชแท็กเข้าไปนะครับ จะเป็นอาหาร วิถีชีวิตในการทำอาหารของเรา เกี่ยวกับแฟชั่นนะครับ เปิดร้านขายของอย่างนี้เราก็ใส่ลงไปแฮชแท็กนะครับ AI จะส่งเราไปอยู่หมวดหมู่นั้นๆ เมื่อไปสู่หมวดหมู่นั้นเพื่อนเราเห็นในหมวดหมู่นั้น เพื่อนเราก็จะดูทำไมยอดวิวเราถึงพุ่งขึ้นนะครับ จากหลักร้อยก็จะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไปแตกล้านไปนะครับ ดาวเต้นก็จะมี เพื่อนเป็นดาวเต้น วัยรุ่นก็จะมีเพื่อนเป็นวัยรุ่น ของเราไปอยู่ในวัยปลายคนแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดที่บุคคลสาธารณะของเรา AI จะจัดหมวดหมู่ไว้หมดเลยครับ การใส่แฮชแท็กเป็นสิ่งที่น่าดีน่าชมนะครับ ต่อไปการใส่เสียงเพลงนะครับ สิ่งใดที่มันผิดลิขสิทธิ์เพลง ก็ขอร้องมาเราอย่าไปใส่ ถ้าใส่มันผิดเราก็ไปลบออกเราก็ไม่รู้ เมื่อวานนี้ไปลองดูคอลเลกชันเสียงนะครับ ทาง Facebook ก็โอเคนะใช้ได้ดีอยู่ครับ ก็ลองไปใช้การดูครับ มันจะเสียงไม่ผิดลิขสิทธิ์ ต่อมาสุดท้ายเกี่ยวกับการที่เราทำคลิปโดยไม่ไปลอกเลียนแบบใครนะครับ เราลงของเราทำของเรา พูดจริงเสียงจริงทำจริงต้นฉบับของเราเอง เราไม่ไปลอกใครมา ครับขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่ creator ของเราทุกคนทุกผู้ทุกนามอยู่ร่วมกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ครับบ้านสวนเจียมห้วย Urai Lason ทุ่งนาห้วยขี้หนู ขอขอบพระคุณมากครับเช้านี้ ด้วยความรักผูกพันเคารพสวัสดีครับ